เห็นใบไม้ที่เคยอยู่สูงร่วงหล่นตกลงมาอยู่ติดกับปลายยอดหญ้า ที่ใบไม้เคยดูถูกว่ายอดหญ้าต่ำเตี้ยเรี่ยติดดิน ชีวิตก็คงจะแบบนี้นะโยมก็มี ขาขึ้นขาลงเป็นธรรมดา เคยรุ่งเรืองเฟื่องฟูแต่พอวันที่จะต้องร่วงหล่นตกลงมา ก็อาจจะต้องมาอยู่ใต้สิ่งที่เคยดูถูกว่าคุณเนี่ยต่ำเตี้ยเรี่ยติดดิน ชีวิตถ้าเราจะคิดว่ามันไม่มีขาลงบ้างเลย ถึงช่วงขาลงขึ้นมาก็คงจะลำบากเหมือนกันนะในการทำใจเพราะไม่เคยเรียนรู้ไม่เคยทำใจเคยแต่ดูถูกเขาไว้ว่าเขาต่ำเตี้ยเรี่ยติดดิน คนที่ต่ำเตี้ยก็อาจจะสูงส่งขึ้นได้ไม่แน่ นำเมล็ดของต้นหญ้าอาจจะไปงอกที่บนต้นไม้ซึ่งสูงกว่ายอดไม้สูงกว่าใบไม้ก็มีใบไม้ก็อาจจะร่วงหล่นลงมาเป็นปุ๋ยที่อยู่ใต้โคนต้นหญ้าแต่ถ้าต้นหญ้า จะไม่ รังเกียจแต่จะเติบโตไปพร้อมๆกันด้วยการเอาปุ๋ยที่เกิดจากใบไม้ให้ต้นหญ้าเจริญเติบโตมีดอกมีใบและปลิวขึ้นไปติดอยู่ณที่ใดที่หนึ่งของต้นไม้แล้วก็อาจจะไปเติบโตบนต้นไม้สูงกว่าใบไม้บางใบก็ได้ ฉะนั้นใครที่ต่ำๆ ก็อย่าคิดว่าตัวเองจะสูงไม่ได้ใครที่สูงๆก็อย่าคิดว่าตัวเองจะตกต่ำไม่ได้ชีวิตมีสิทธิ์ที่จะร่วงหล่นลงมามีขึ้นมีลงมีสูงมีต่ำเป็นเรื่องธรรมดา ถ้าวันนี้ใครที่กำลังถูกตีค่าและถูกว่าคุณต่ำเตี้ยเรี่ยติดดิน ก็ไม่แน่นะ สิ่งที่เขาว่าคุณมันอาจจะร่วงหล่นลงมาอยู่ใต้ฝ่าเท้าเราในวันหนึ่งก็เป็นไปได้ แต่ก็อย่าดูถูกกันเรียนรู้ซึ่งกันและกันเติบโตไปพร้อมๆกัน เติบโตไปพร้อมๆกันเอาสิ่งที่ คำดูถูกดูแคลนเอาสิ่งที่ มันเป็นเหมือนขยะเป็นความสกปรกเอามาเป็นปุ๋ยชีวิตให้มันเจริญเติบโตขึ้นไป และปลิวขึ้นไปติดอยู่บนยอดไม้ให้มันเติบโตที่นู่นให้ได้จริงๆนะโยม ชีวิตมีขึ้นมีลงเป็นเรื่องธรรมดาขออย่ามองคนอื่นว่าไร้ค่าชีวิตเขาอาจจะไม่ได้ต่ำเตี้ยเรี่ยติดดินแบบนี้ตลอดไป ขอเจริญพร